เดี๋ยววันนี้เรามาทดสอบบล็อก Milwaukee กันนะครับ เดี๋ยววันนี้เอาเอาของจริงเลยพอดีวันนั้นคุณภรรยาเนี่ยเอารถไปยางบวมเลยนี่เดี๋ยวจะเอาจะถอดล้อไป ร้านยาง เอาตัวไหนดี อันนี้เอา มันจะมี Milwaukee ผมมีสามตัว สี่หุ่นมีสองตัว แล้วก็ เอาเอาตัวเล็กแล้วกัน เอาตัวนี้ดีกว่า ลองดูที่มันจะออกไหมผมก็ไม่เคยถอดสักทีแต่ออก โอเค เอา ลองทำนี่ เดี๋ยวลองตัวเล็กสุดต่อว่ามันจะออกไหม เอาฝาครอบออกมาก่อน ชืบ ห้า โอเค อันนี้ยังไม่เคยถอดเลยนะเนี่ย ใช่ไหมเบอร์สิบเจ็ดน่าจะใช่ โอเค อันนี้เป็น Milwaukee เอ็ม สิบแปด นะครับ เป็นตัวเล็กสุด อุ้ยออกง่ายมาก ยังไม่ได้ออกแรงเลยอ่ะ โอ้ทั้งนี้ตัวใหญ่ก็ไม่ต้องใช้แล้วมั้งตัวนี้เนาะ เฮ้ยง่ายจริงง่ายจริง อ่า ได้เรื่องได้เรื่อง โอเคเดี๋ยวเหลือไว้ตัวหนึงเดี๋ยวขึ้นไปแรงก่อน โอเคตามนี้เนาะ ครับผมสวัสดีครับ